อย่างนี้พอมันสอนแล้วมันซับซ้อนแล้วมันดูเข้าใจยากเนี่ยอาจารย์ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก็จะมีคนเนี่ยตกเป็นเหยื่อถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองเรื่องนี้ว่ามันควรแก้จริงจังไหมครับว่าควรทำให้มันง่ายแล้วมันกระชับกว่านี้หน่อย
ใช่ธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของละเอียดละออลึกซึ้งแต่ไม่เกินวิสัยที่มนุษย์จะรู้ได้ แต่ปัญหาคือกลายเป็นว่าเอาของยากมาทำให้ยากเข้าไปอีกมาต้องลำดับลำดาตามลำดับเหตุปัจจัยต้องมีศัพท์แสงเข้าไปแล้วเราไม่ได้เรียนบาลีเราจะไปรู้ศัพท์แสงพวกนี้ได้ยังไงโดยปกติเราศึกษาเล่าเรียนวิชาการทางโลกเพื่อหาเงินเนี่ยก็ลำบากพออยู่แล้วยังจะเอามายัดเยียดให้เรามานั่งเรียนรู้ศัพท์ภาษาบาลีที่มันวุ่นวายไปหมดดังนั้นพระเนี่ยรักษาภาษาบาลีคือภาษาเดิมเพื่อใช้ในการแปลธรรมะแล้วเอามาบอกสอนคนอันนี้เป็นหน้าที่ของพระที่ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยทำเลยดีมากเลยอนุโมทนาสาธุเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนารักษาพื้นฐานเดิมของภาษาไว้เพื่อนำดับคำสอนเนี่ยหรือรักษาพระสัทธรรมเนี่ยให้ตั้งมั่นคงดำรงอยู่ในนั้นดีมาก แต่คำถามคือฆราวาสญาติโยมเขาไม่ได้มีโอกาสในการเรียนภาษาบาลีเราต้องสอนเขาในหลักคำสอนที่เป็นภาษาไทยแม้แต่การสวดมนต์ทุกวันนี้ อาจารย์พูดเรื่องการสวดมนต์ก็ยังเป็นประเด็นมาด่าอาจารย์อีกว่าการสวดมนต์เนี่ยมันเกิดประโยชน์นะมันเป็นดีนะทำไมต้องมาขวางเรื่องการสวดมนต์อาจารย์ไม่ได้ขวางเรื่องการสวดมนต์อาจารย์เชียร์เรื่องการสวดมนต์ได้ซ้ำแต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการให้เขาสวดมนต์คืออะไรสวดมนต์ตามหลักคำสอนพระเจ้าจุดประสงค์ของการสวดมนต์เพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ยท่องจำคำสอนของพระองค์นำไปปฏิบัติตามคำสอนนั้นได้เมื่อเจอปัญหาเราจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาในชีวิตเราเราจำคำสอนมาได้เราจะได้เอาคำสอนมาใช้เลยเมื่อเจอปัญหาแต่คำถามไม่มีคำสอนในหัวเลยมีแต่บทสวดมนต์อาจารย์ถามว่ากำลังเจอปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งปัญหาหนี้สินคนมาตามทวงหนี้จะแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้สินยังไงดีจะพูดกับเขายังไงดีเราจะไปท่องอิติปิโสใส่เขาเหรอพอเวลาเขามาทวงเอ้ยเอาเงินกูคืนมา มึงมีติดค้างมาแล้วจะไปยืนสวดอิติปิโสภควาระสัมมาสัมพุทโธมันก็ไม่ใช่ไหมเขาเราอะไรเราจำได้แค่นี้ไงภาษาบาลีคำถามคือถ้าเราจำเป็นภาษาไทย พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาเจอภัยมาเนี่ยหรือใครมาทวงหนี้สินเนี่ยให้ทำยังไงตั้งสติสัมปชัญญะพูดกับเขาด้วยวาจาอ่อนหวานประนีประนอมต่อเขาด้วยความจริงแล้วตั้งจัดสัจจะความจริงว่าเราจะคืนเขาเมื่อไหร่ตามเหตุตามปัจจัยถ้ามีสติสัมปชัญญะเราจะสามารถนำหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยตอบต่อปัญหาหรือแก้ไขปัญหาในสถานการณ์นั้นได้เลยแต่คำถามเรานั่งท่องจำบทสวดกันเต็มประเทศไปหมดเสียเวลาวันหนึ่งคืนหนึ่งกับการสวดมนต์หมดเวลาไปกับการสวดมนต์แปลออกไหมแล้วนำบทสวดนั้นไปเข้าใจตามหลักคำสอนได้หรือเปล่าไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมถ้าอาจารย์ถามกับคนที่สวดมนต์อยู่ทุกวันรู้ธรรมะพุทธเจ้าบทใดบ้าง ที่อ่านอยู่ที่สวดอยู่นะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องอะไรตอบไม่ได้แต่ถ้าในทางกลับกันเราท่องเป็นภาษาไทยหมดเลยพระพุทธเจ้าสอนอะไรตอบได้ไหมต้องตอบได้เหมือนเราจะไปสอบอะ เรียนหนังสือแล้วต้องทำข้อสอบใช่ไหมถ้าเราอ่านหนังสือมาเราอ่านเป็นภาษาอะไรภาษาไทยเวลาเราเข้าใจเราจะทำข้อสอบผ่านได้แล้วเราจะนำหลักการวิชาการที่เราเรียนในทางโลกเนี่ยไปทำงานได้คำถามไปนั่งเรียนเป็นภาษาที่ตัวเองไม่รู้เรื่องมันจะเอาไปใช้อะไรได้ไหม ไม่ได้มันเสียเวลาเปล่านั่นแหละความยาก มาอยู่ตรงนี้บวกกับไปนั่งถือคัมภีร์ใบลานมานั่งเทศกันแล้วมานั่งทำเสียงทุ้มๆทำเสียงยืดยาน ใครจะฟังรู้เรื่องทุกวันนี้มันไปแรปเปอร์กันหมดแล้วทำไมเด็กวัยรุ่นมันชอบไปฟังแรปเปอร์พูดอะไรเร็วๆฉะฉานมันต้องการรวบลัดจบตัดจบเร็วจบมันเข้าใจเสร็จปุ๊บมันไปทำตามเลยแต่เนี้ยมันยืดเยื้อฟังอะไรก็ไม่เข้าใจไม่ตอบสนองต่อความต้องการของมันได้ไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของมันจบพระพุทธเจ้าเนี่ยให้พระองค์บอกว่าพระธรรมก็ดีพระวินัยของพระองค์ก็ดีเนี่ยเมื่อพระองค์ตรัสสอนไว้ดีแล้วเนี่ยห้ามตัดทอนห้ามเพิ่มเติมจากสิ่งที่พระองค์สอนห้ามดัดแปลงเปลี่ยนแปลงด้วยให้สอนไปตามหลักสัจจะความจริงเพราะนี่มันคือเนื้อความ แต่พระองค์เนี่ยให้ปรับตามยุคตามสมัยปรับตามยุคตามสมัยหมายความว่าอะไรธรรมะเข้าได้กับทุกคนแต่ยึดความหมายเดิมไม่ได้หมายความว่าต้องไปขึ้นนั่งธรรมาสน์นะต้องไปถือคัมภีร์ใบลานนะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนี้เลยอย่างที่บอกอะอย่างที่ยกตัวอย่างองคุลิมานอะกำลังวิ่งฆ่าคนอยู่อะพระพุทธเจ้ายังสอนได้เลย พระองค์เจอหญิงโสเภณีพระองค์ยังสอนได้เลยพระองค์ทรงเจอสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่กำลังทำร้ายคนอื่นอยู่กำลังด่าทอต่อว่าคนอื่นอยู่พระพุทธเจ้าเข้าไปสอนด้วยความเมตตาเขาแก้ไขตัวเองได้เลยแต่พวกเราบอกว่าฟังธรรมต้องเข้าวัดนะต้องไปนั่งอยู่หน้าพระด้วยความสำรวมระวังต้องนั่งพระเพียบเรียบร้อยพนมมือนะมันยากไปหมดวัยรุ่นมันก็บอกทำไมกูต้องนั่งพระเพียบทำไมกูต้องพนมมือเวลาฟังธรรมเห็นไหมนั่นปัญหาเลยเพราะอะไรมันไม่ยอมรับกับประเพณีแบบนี้เนี่ยเรียกว่าประเพณีพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนแต่พระพุทธเจ้าสอนอะไรเราฟังธรรมตรงไหนรู้เรื่องฟังธรรมตรงนั้นในสมัยพุทธกาลมันฟังธรรมที่วัดที่ไหนอะป่าเขาตรงไหนก็บรรลุธรรมได้เข้าไปตรงไหนก็บรรลุธรรมได้ขอให้มีพระธรรมคำสั่งสอนแล้วต้องเข้าใจตัวผู้พูดพระพุทธเจ้าจึงพูดธรรมเนี่ยตามอินทรีย์บารมีตามความเข้าใจของคนกลุ่มคนแต่ละคนไม่เหมือนกันไปที่หนึ่งก็ต้องสอนแบบหนึ่งไม่ใช่กลุ่มคนทุกคนสอนเหมือนกันหมดไม่ได้ไปในที่ที่เขาทำเร็วทำชั่วมีความเห็นผิดก็ต้องสอนเคลียร์ความเห็นผิดเขาก่อนถึงสอนให้ยิ่งขึ้นไปได้ไปสอนกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้เข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็ต้องสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นปรับความเห็นเขาค่อยๆสอนให้ลึกยิ่งขึ้นไปเนี่ย คณะสงฆ์ไทยหรือคณะฆราวาสญาติโยมที่กำลังสอนธรรมะอยู่ควรเห็นแก่ประโยชน์ตรงนี้ก่อนไม่ใช่เอาแต่รูปแบบประเพณีแต่เราไม่ทิ้งการสอนตามลำดับตามคำสอนพระพุทธเจ้า